สวัสดีครับ ผม ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณกลับมาพบกับแฟนๆรายการอีกเช่นเคยฮะในช่องนำเสนอแล้วก็ยังเป็นช่อง รับซื้อเหรียญเข้าแล้วก็จำหน่ายขายออกช่อง ป.ปลาก็เปรียบเสมือนเป็นพ่อค้าคนกลางนะฮะ รับซื้อเหรียญจากผู้ที่สะสมไว้เยอะๆแล้วก็พยายามจะมาจำหน่ายขายแบ่งปันให้กับแฟนๆรายการชาวไทยประชาชนชาวไทยที่ชอบที่จะสะสมเหรียญแล้วก็ยังไม่มีสะสมนะฮะ ที่ท่านผู้ชมเห็นป.ปลาถืออยู่นั้นก็คือเหรียญหนึ่งบาทฮะ เป็นเหรียญหนึ่งบาทปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ซึ่งด้านหลังของเหรียญมีรูปพญาครุฑหรือที่เราเรียกกันว่าหนึ่งบาทครุฑปีหนึ่งเจ็ดนั่นเองฮะ ส่วนผสมก็มีทองแดง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นิกเกิล ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เส้นผ่าศูนย์กลางราวๆประมาณ ยี่สิบห้ามิลลิเมตร น้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ด กรัมฮะท่านผู้ชม เป็นเหรียญหนึ่งบาท ที่ ถูกยกเลิกการใช้จ่ายในระบบหมุนเวียนไปแล้วนะฮะเพราะว่าผลิตออกมา จาก ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จนพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันวันนี้ก็หลายสิบปีอยู่พอสมควร ยอดจำนวนการผลิตนะท่านผู้ชมถือว่า มหาศาลเลยทีเดียวฮะ สองร้อยสี่สิบแปดล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพันเหรียญนี่คือยอดจำนวนการผลิตฮะ ถ้าเป็นเหรียญปกติธรรมดาฮะ เชื่อเลยว่า คงจะ ไม่มีราคาการซื้อขายเกินหน้าเหรียญอย่างแน่นอนฮะอาจจะไม่ได้รับความนิยมเหมือนอ่าเหรียญหมุนเวียนอื่นๆทั่วไป แต่ว่าบังเอิญเหรียญหนึ่งบาทครุฑปีหนึ่งเจ็ดนั้น มีรูปพญาครุฑ อยู่ที่ อ่าอยู่บนหน้าเหรียญนะท่านผู้ชม ก็เลยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เหรียญหนึ่งบาทรุ่นนี้ แม้ว่าจะมียอดจำนวนการผลิตมากถึงสองร้อยสี่สิบแปดล้านเนี่ย ได้รับความนิยมฮะส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากมีรูปพญาครุฑฮะเพราะว่า ตั้งแต่ ยุคโบราณโบราณมานะฮะ เหรียญที่มีพญาครุฑหรือว่ารูปพญาครุฑเนี่ยเป็นเหรียญที่คนไทยชาวไทยเรานับถือฮะฉะนั้น สังเกตดูว่าเหรียญทุกเหรียญทุกชนิดราคานะฮะถ้ามีรูปพญาครุฑอยู่เนี่ย ถึงแม้ว่าจะผลิตออกมามาก แต่ก็ยังได้รับความนิยมกันมาตลอดฮะ ฉะนั้นจึงทำให้เหรียญหนึ่งบาทครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดอีกปีหนึ่งรุ่นหนึ่งนะฮะ ได้รับความนิยม กันตั้งแต่ หลายปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันวันนี้แล้วยิ่งวันนี้นะฮะ ยิ่งวินวันนี้ทุกวันเนี่ยมีช่อง YouTube ต่างๆมากมายฮะนำเหรียญพญาครุฑเนี่ยมาเปิดทำการรับซื้อก็ จะทำให้เห็นว่ามีเหรียญหนึ่งบาทปีหนึ่งเจ็ดเนี่ย เผยโฉมออกมาอย่างมากมายฮะ แล้วราคาซื้อขายก็ ไม่ถือว่า ต่ำมากสักเท่าไหร่ท่านผู้ชม ถึงแม้ว่าจะมียอดจำนวนการผลิตถึงสองร้อยกว่าล้านนะท่านผู้ชมแต่ว่าเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยม ท่านผู้ชมฮะเมื่อย้อนหลังไปประมาณสัก ปีก่อนๆ ก่อนที่ปะปาจะมาเปิดเป็นช่อง ทำการรับซื้อเหรียญเข้าขายออกก็คือไม่มีช่องนะฮะ เหรียญรุ่นนี้ท่านผู้ชม ปะปาเคยประกาศ อาเคยถามซื้อกับประชาชนชาวบ้านธรรมดา แล้วก็ตามแผงเหรียญเนี่ย ห้าสิบบาทยังซื้อไม่ได้นะท่านผู้ชม เหรียญที่ผ่านใช้ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยฮะย้อนหลังไปนะฮะ ห้าสิบบาทเนี่ย ซื้อไม่ได้นะฮะถ้ายิ่งอยู่บนแผงเหรียญแล้วท่านผู้ชมเหรียญหนึ่งก็แตะหลักร้อยกันเลยทีเดียวฮะ เมื่อก่อนปะปานั้น เป็นคนชอบสะสมเหรียญแต่หาไม่ได้เลยนะฮะแต่พอปะปามาเปิดทำช่องซื้อขายเหรียญท่านผู้ชม ปรากฏว่า เหรียญนี้ก็ เผยโฉมออกมากันค่อนข้างจะมากเลยฮะ มีแฟนรายการนะฮะนักสะสมเนี่ย ส่งให้กับช่องของปะปาเนี่ยบางครั้งท่านผู้ชม เป็นร้อยสองร้อยเหรียญเลยนะฮะแต่ละเจ้านะฮะ ถือว่า เหรียญรุ่นนี้ถึงแม้ว่าจะผ่านมาหลายปีนะฮะแต่ คิดว่าไม่ได้สูญหายเลยว่าหายไปจากวงการนักสะสมสักเท่าไหร่เลยนะฮะยังคงอยู่กับนักสะสมอย่างแน่นอน ช่วงปะปาเปิดรับซื้อใหม่ๆฮะ ปะปาคิดว่าคงจะหายาก คงจะสูญหายไปตามกาลเวลามั่งฟังจากข้อมูลทางแหล่งข่าวช่องอื่นๆเนี่ยก็ ประมาณนะฮะว่า พบเจอได้ยากแล้วอะไรประมาณนั้น จนมาถึงปัจจุบันวันนี้ปะปาเปิดรับซื้อเองเนี่ย ก็มีเหรียญเนี่ยทะลักเทมา ออกมาอย่างมากมาย ฉะนั้นเหรียญนี้ก็ยังคงอยู่กับประชาชนชาวไทยจนถึงปัจจุบันวันนี้นะฮะ ท่านผู้ชมฮะ ช่องปะปาก็ยังประกาศรับซื้อเหมือนเดิมแล้วก็ ยังแบ่งปันขายออกเหมือนเดิม คลิปนี้ปะปาอื คงจะมาพูดถึงในส่วนของการซื้อเข้าและขายออกฮะ ท่านผู้ชมฮะ มีแฟนๆรายการมีผู้ติดตาม น่าจะเป็นทั้งผู้ซื้อและผู้ขายอยู่ร่วมด้วยฮะที่ขอให้ช่องปอปานั้น ประกาศ ในเรื่องในส่วนของการซื้อเข้า แล้วก็ขายออกอยู่ในคลิปเดียวกันฮะ ก็คือมีมากมายหลายท่านฮะขอให้ปอปานั้นทำการซื้อเหรียญเข้าแล้วก็ขายออกอยู่ในคลิปเดียวกัน ปอปาก็คิดอยู่นานฮะ ความคิดเห็นนั้นก็มาไม่ว่าจะเป็นทางทางไลน์เอ่ยทางผู้ ผู้ที่เข้ามาคอมเมนต์นะฮะปอปาก็สังเกตดูอยู่นาน ปอปาก็เลยมาตัดสินใจ ในคลิปนี้วันนี้ฮะว่าถ้าเป็นไปได้ทุกเหรียญทุกชนิดราคาที่ปอปาประกาศรับซื้อเข้ามานะฮะ ปอปาก็จะทำการบอกราคาซื้อเข้าแล้วก็ราคาขายออกไปในคลิปเดียวกัน ที่ผ่านมาปอปายอมรับฮะปอปานั้นอาจจะบกพร่องสับเพร่าที่พอนำเหรียญที่ประกาศรับซื้อออกมาทำคลิปเผยแพร่เนี่ยก็จะไม่ได้บอกราคาขายออกฮะ แต่ต่อไปฮะจะพยายามนะฮะ ก็เป็นผลดีท่านผู้ชม เผื่อว่ามีนักสะสมหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าหรือประชาชนชาวบ้านที่อยากได้เหรียญจากช่องปอปาเนี่ย จะได้รู้ราคาไปเลยฮะว่าปอปานั้นประกาศรับซื้อเข้ามา อ่าแล้วก็ขายออกในราคาเท่านี้ บางคนอาจจะอยากรู้ราคาขายออกเพื่อจะเก็บไปสะสมหรือว่าจะ ไปจำหน่ายขายต่อฮะ โอเคท่านผู้ชมปอปารับปากว่าจะพยายามทำซื้อเข้าขายออกอยู่ในคลิปเดียวกัน แล้วก็ปอปามาเล็งเห็นว่า ปัจจุบันวันนี้ เศรษฐกิจบ้านเรานั้นค่อนข้างจะแย่อยู่พอสมควรนะท่านผู้ชม ฉะนั้น ก็เป็นข่าวดีสำหรับผู้ที่ติดผู้ที่ติดตามช่องของปอปาสำหรับใครที่ ชอบสะสมเหรียญแล้วก็เข้ามาซื้อขาเข้ามาขอแบ่งปันซื้อเหรียญจากช่องปอปานั้น ก็คือปอปาเนี่ย จะทำการ ลดราคาสินค้าลงเป็นบางรายการนะฮะก็ลองติดตามดูนะฮะ อย่างเช่นคลิปนี้ฮะ เรามาเริ่มเป็นคลิปแรกกันเลยท่านผู้ชม ปอปาจะบอกราคาซื้อเข้าแล้วก็ราคาขายออกแต่โชคดีของผู้ผู้ที่จะซื้อต่อจากปอปานะฮะเอาง่ายๆ ปอปาจะลดสินค้าตัวนี้ลงฮะ เหรียญพญาครุฑนะฮะ ก่อนหน้านั้นนะท่านผู้ชมปอปาเคยซื้อเข้ามาในราคาจนถึงถึงปัจจุบันวันนี้นะฮะเหรียญหนึ่งเนี่ยที่ผ่านใช้ประมาณเนี้ย ปอปา รับซื้อเข้าในราคาเหรียญละยี่สิบบาทฮะเหรียญละยี่สิบบาท แล้วก็จำหน่ายขายออกอยู่ที่ราวๆเหรียญ หนึ่งก็ประมาณสี่สิบบาทนะท่านผู้ชมก็เหมือนราคาทั่วๆไปหรือเปล่าปอปาก็ไม่รู้ฮะ ก็น่าจะประมาณนั้นนะฮะแต่ว่าปอปาเล็งเห็นว่าทุกวันนี้การจับจ่ายใช้สอยเงินนั้นค่อนข้างจะลำบากแล้วก็ยากแล้วก็มี ลูกค้าที่ซื้อเหรียญจากตอกต่อจากปอปาเนี่ยบอกว่าจำหน่ายขายยากฮะ เพราะว่าการเงินนั้นไม่คล่องตัวเหมือนเมื่อก่อนปอปาก็เลยเก็บมาเป็นข้อมูลสะสม ครับท่านผู้ชมคลิปนี้ปอปาบอกว่าปอปาซื้อเข้ามาในราคาเหรียญละยี่สิบบาทฮะ แล้วก็เคยขายออกในราคา สี่สิบบาทประมาณนั้นนะฮะ สินค้าเหรียญนี้รุ่นนี้หนึ่งบาทครุฑปีหนึ่งเจ็ด ปอปาซื้อเข้ายี่สิบบาท ราคาเดิมฮะแต่ปอปาจะจำหน่ายขายออกในราคาสามสิบบาทนะฮะ ถ้าไม่มีราคาเปลี่ยนแปลงในการ ซื้อเข้านะฮะไม่มีราคาที่สูงเกินไปถ้ายังรับซื้ออยู่ราคานี้นะฮะปอปาก็จะขายออกในราคาสามสิบบาทจนไปถึงสิ้นปีนี้นะฮะ ย้ำว่า ขายออกลดราคาจนถึงสิ้นปีนี้ฮะ ชัดเจนนะท่านผู้ชมชัดเจนฮะสำหรับเหรียญหนึ่งบาทครุฑผ่านใช้นะฮะ ปอปาเคยซื้อเข้าเหรียญละยี่สิบบาทแล้วเคยขายออกเหรียญละสี่สิบบาทแต่มาคลิปนี้ชัดเจนนะฮะปอปาก็ยังซื้อเข้าในราคาเดิมอยู่นะฮะซื้อเข้าในราคาเหรียญละ ยี่สิบบาทแต่ จำหน่ายขายออกลดราคาฮะ ขายออกในราคาเหรียญละ สามสิบบาท ก่อนหน้านั้นเคยขายเหรียญละสี่สิบบาท คลิปนี้เป็นคลิปแรก แล้วก็ น่าจะตลอดทั้งปีเลยนะฮะ จะขายออกในราคาเหรียญละ สามสิบบาทฮะ สภาพที่ผ่านใช้นะท่านผู้ชมสภาพที่ผ่านใช้ใครที่มีนะฮะใครที่มีก็อยากขายก็ติดต่อช่องของปอปานะเราขึ้นไลน์ไว้ทางหน้าจอฮะแล้วสำหรับใครที่อยากรับจากช่องปอปาไปเก็บสะสมหรือว่าไปจำหน่ายขายต่อนะฮะ ปอปาก็ จะขายออกในราคาเหรียญละสามสิบบาท ลองดูนะฮะ แต่ย้ำว่าท่านผู้ชมถ้าเหรียญนี้ขึ้นราคาปอปาก็จะขึ้น ราคาให้กับผู้ที่ ซื้อต่อจากปอปาอีกทีนึงนะฮะฉะนั้นแต่ถ้าเกิดซื้อเข้าในราคายี่สิบบาทวงการทั่วไปและการรับซื้อทั่วไปเนี่ยยังอยู่ในราคายี่สิบบาทปอปาก็จะขายสามสิบบาท อยู่ในราคานี้นะฮะ ก็ติดตามกันต่อไปแล้วฮะสำหรับข้อมูลการซื้อขายของเหรียญนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมฮะ คลิปนี้ก็ชัดเจนแล้วนะฮะว่าปอปาจะเริ่มประกาศ ลดราคาสินค้า ในหมวดหมู่ของเหรียญลงบางรายการหรืออาจจะเป็นอีกหลายๆรายการเดี๋ยวปอปาจะทำไปในคลิปเดียวกันเลยนะฮะว่าปอปารับซื้อแล้วก็จะทำคลิปขายออก ให้แฟนๆรายการได้รู้ อยู่ในคลิปเดียวกัน โอเคนะฮะคอยติดตามช่องของปอปานะฮะอย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องของปอปาอีกช่องหนึ่งนะฮะ มากกว่านั้นอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามท่านผู้ชมเพื่อจะได้ไม่พลาดในการติดตามคลิปที่ปอปาทำออกไป คลิปนี้ ปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ใช้เวลารบกวนแฟนๆรายการค่อนข้างจะหลายนาทีพอสมควรเดี๋ยวโอกาสหน้าคลิปหน้าเรามาพบเจอกันใหม่นะฮะอย่าลืมนะฮะคลิปนี้ปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณมาทำคลิปซื้อเหรียญเข้าแล้วก็ขายออกบอกราคาไปพร้อมๆกัน ปอปาจะลดราคาเหรียญค่อนข้างจะหลายรายการนะฮะไปจนถึงสิ้นปีนี้คอยติดตามนะท่านผู้ชมว่าปอปารับซื้อเหรียญชนิดราคาต่างๆเนี่ยราคาเท่านี้แล้วก็จะบอกราคาขายออกไปพร้อม ในคลิปเดียวกัน คลิปหน้าพบเจอกันใหม่ฮะคลิปนี้สุขสวัสดีเป็นของแฟนๆรายการทุกๆคนทุกๆท่านฝากขอบคุณสำหรับเจ้าของคอมเมนต์นะฮะเดี๋ยวปอปามีเวลานั้นก็จะนำรายชื่อแต่ละวันมาทำคลิป รายชื่อที่คอมเมนต์ที่เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกับปอปาแต่ละวันนะฮะให้กำลังแรงใจกับปอปา ทุกๆวันเดี๋ยวปอปาจะนำมาตอบมาพูดมาคุยผ่านทางช่องทาง YouTube คลิปนี้ สวัสดีครับ